สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนั่นเองนะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็อย่างที่เราทราบกันดีเลยนะคะ ว่าช่วงนี้เองเนี่ยยูกินะคะ เธอก็ถือได้ว่ามีผลงานให้เราเนี่ยได้รับชมกันนะคะ ก็คือแบบหลากหลายผลงานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเปิดฤดูกาลนะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหคปี 3 ซึ่งก็ถือได้ว่ามีคิวงานอะไรต่างๆเนี่ยอัปเดตออกมานะคะ อยู่ตลอดเลยแฟนๆนะคะ ก็ได้มีการเห็นกัน แต่ว่านอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีไลฟ์สดกลุ่มปิดให้แฟนๆนะคะ ได้รับชมกันอยู่ตลอดเลยนะคะ ทั้งไลฟ์ NY เองนะคะ หรือว่าจะเป็นไลฟ์ของหมอลำเสียงวิหค ก็จะมีการแสดงนะคะในทุกๆสัปดาห์ ให้แฟนๆนะคะ ได้มีการซื้อบัตรเข้าไปรับชมกัน แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะ ก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะ เกี่ยวกับงานรีวิวของยูกิเองนะคะ ซึ่งเธอก็ได้มีการมาอัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่างานรีวิวก็คือปังมากๆเลย มีงานเนี่ยนะคะ ติดต่อเข้ามาอยู่เรื่อยๆทำให้เธอเนี่ยนะคะ ได้มีการแบบว่าทำงานรีวิวนะคะ ยังไงแฟนๆก็สามารถรอติดตามกันได้ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ถือได้ว่าปังมากๆเลยนะคะสำหรับยูกิเอง แล้วอย่างล่าสุดนะคะ เหมือนว่ายูกินะคะ เธอก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ ผ่านทางแฟนเพจของเธอนั่นเองนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะ เธอก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะ อยู่ที่ยูกิ เพ็ญผกาแฟนเพจก็เหมือนว่าเธอเนี่ยนะคะ จะได้มีการมาพูดถึงเกี่ยวกับผลงานใหม่ของเธอประมาณนี้นะคะ โดยเธอก็ได้มีการโพสต์ภาพของเธอเนี่ยนะคะ ลงบนแฟนเพจแล้วก็ได้มีการโพสต์ว่าฝากติดตามผลงานอีหลาในเด้อจ้าเร็วๆนี้ อุบไว้ก่อนว่าอะไรจ้า ขอบคุณอีพ่ออีแม่ที่ติดตามและเมตตาอีหลาเด้อจ้า รักๆจ้านั่นเองนะคะ ก็คือน่าจะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เธอเนี่ยแบบเตรียมเอามาเซอร์ไพรส์แฟนๆอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้หลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอติดตามกันว่ามันจะเป็นผลงานอะไรนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการมาโพสต์ในแฟนเพจขนาดนี้ แล้วก็ขอบอกว่าอุบไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยลุ้นกันว่าผลงานนี้เนี่ยจะออกมาประมาณไหนนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราเนี่ยจะได้รับชมแล้วก็ได้รับการติดตามจากเธอ เพราะว่าเธอก็มีผลงานที่หลากหลายจริงๆนะคะ อย่างที่ผ่านมาก็ทั้งผลงานเพลง ผลงาน MV อะไรต่างๆนะคะ รวมทั้งก็มีผลงานกับทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ แล้วอย่างช่วงนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเธอก็มีผลงานออกมาเซอร์ไพรส์แฟนๆเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็มักจะมีการมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆนะคะ ได้มีการมาอัปเดตผลงานนั่นเองหลายๆคนนะคะ ก็ต่างมีการพูดถึงกันอยู่ตลอดเลย แล้วก็ผลงานนี้นะคะ น่าจะเป็นผลงานที่แบบเซอร์ไพรส์แฟนๆมากๆเลยยังไงก็จะต้องมารอลุ้นกันนะคะ ก็น่าจะมีการอัปเดตนะคะ อยู่ตลอดเลยทางแฟนเพจของยูกิ เพ็ญผกาแฟนเพจนะคะ ยังไงแฟนๆก็สามารถไป รอติดตามกันได้นะคะสำหรับผลงานใหม่ผลงานนี้ของเธอ แล้วเธอนะคะก็มักจะมีการมาไลฟ์สดนะคะในแฟนเพจของเธอเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ ยังไงแฟนๆก็รอติดตามนะคะ ก็น่าจะมีการพูดถึงผลงานใหม่ๆของเธอเนี่ยนะคะ ให้ได้ฟังกันอยู่ตลอดเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ รอรับชมผลงานการเปิดฤดูกาลนะคะ ของหมอลำเสียงวิหกในปีที่ 3 นั่นเองนะคะ ก็น่าจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะสำหรับครั้งนี้ หลังจากที่เรียกได้ว่าอยู่ในรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิดมาอย่างยาวนานนั่นเอง และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เรานะคะ ก็ได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ